คุณเคยจินตนาการไหมครับว่าวันหนึ่งถ้ามนุษยชาติเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตต่างดาว เราจะต้องทำอย่างไร นี่ไม่ใช่แค่เรื่องในภาพยนตร์ไซไฟ แต่มันอาจเกิดขึ้นจริงในอนาคต มนุษย์อย่างเราเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่เคยรู้จักหรือไม่ เราจะสื่อสารยังไง จะร่วมมือหรือกลายเป็นศัตรู วันนี้เราจะมาค้นหาคำตอบและสำรวจบทบาทของมนุษยชาติในวันที่เราพบว่าเราไม่ได้อยู่เพียงลำพังในจักรวาล รักษาความสงบและเปิดใจ ในวันที่มนุษย์ค้นพบสิ่งมีชีวิตต่างดาว ความรู้สึกแรกที่หลายคนอาจมีคือความตื่นตระหนกหรือความหวาดกลัว แต่สิ่งสำคัญที่สุดในช่วงเวลานั้นคือการรักษาความสงบและเปิดใจ เพราะนี่อาจเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ไม่คุ้นเคยจะต้องเป็นภัย สิ่งมีชีวิตต่างดาวอาจไม่ได้มาด้วยเจตนาร้าย พวกเขาอาจต้องการการเรียนรู้จากเราเหมือนกัน เหมือนที่เราต้องการการเรียนรู้จากพวกเขา ลองคิดดูนะครับ หากมนุษย์ตอบสนองด้วยความรุนแรงหรือความหวาดระแวง มันอาจสร้างความเข้าใจผิดที่นำไปสู่ปัญหาใหญ่ แต่ถ้าเราเปิดใจยอมรับและพร้อมที่จะเรียนรู้จากพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นความรู้เทคโนโลยีหรือแม้แต่ปรัชญาในการดำรงชีวิต นี่อาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือระหว่างดวงดาว ดังนั้นในวันที่สิ่งมีชีวิตต่างดาวปรากฏตัวต่อหน้าเราจงตั้งสติและมองว่านี่คือโอกาสไม่ใช่ภัยอันตรายครับ ตั้งทีมผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสาร การสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตต่างดาวอาจเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษยชาติเคยเผชิญ เพราะเราไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าพวกเขาจะใช้ภาษารูปแบบหรือวิธีการสื่อสารแบบเดียวกับเราหรือไม่ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำทันทีคือการตั้งทีมผู้เชี่ยวชาญด้านการสื่อสาร ทีมนี้จะต้องประกอบไปด้วยนักภาษาศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาเพื่อสร้างสะพานแห่งความเข้าใจระหว่างสองโลก ลองจินตนาการดูครับ ถ้าพวกเขาสื่อสารด้วยแสง คลื่นเสียง หรือสัญลักษณ์ที่เราไม่คุ้นเคย ทีมนี้จะต้องค้นหาวิธีตีความและตอบกลับอย่างเหมาะสม เราไม่สามารถส่งข้อความสุ่มๆ หรือแสดงท่าทางที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิค แต่ยังเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อนและความใส่ใจ เพราะทุกคำพูดทุกสัญญาณอาจเป็นตัวแทนของมนุษยชาติทั้งโลก และถ้าเราทำได้สำเร็จ การสื่อสารครั้งแรกนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ยิ่งใหญ่ในจักรวาล การสร้างความปลอดภัยร่วมกัน เมื่อเราพบสิ่งมีชีวิตต่างดาว หนึ่งในความสำคัญอันดับแรกคือการสร้างความปลอดภัยร่วมกัน ไม่ใช่แค่ปกป้องมนุษย์เท่านั้น แต่ยังรวมถึงสิ่งมีชีวิตต่างดาวด้วย เพราะเราอาจเป็นภัยต่อพวกเขาโดยที่เราไม่รู้ตัว ลองคิดดูนะครับ เชื้อโรคหรือไวรัสที่ไม่มีผลต่อมนุษย์ อาจเป็นอันตรายร้ายแรงต่อสิ่งมีชีวิตจากดาวดวงอื่น และในทางกลับกัน พวกเขาอาจนำสิ่งที่มนุษย์ยังไม่มีภูมิต้านทานมาด้วยเช่นกัน ดังนั้นการจัดทำเขตกักกัน การตรวจสอบสภาพแวดล้อม และการศึกษาชีวภาพอย่างละเอียดจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น นอกจากนี้ความปลอดภัยยังครอบคลุมถึงการหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด การใช้ท่าทีที่สงบไม่คุกคาม และสร้างสัญญาณที่แสดงถึงความเป็นมิตร เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกมั่นใจว่าการพบกันครั้งนี้จะไม่กลายเป็นอันตราย นี่คือโอกาสในการพิสูจน์ว่ามนุษย์เราไม่ได้เป็นเพียงผู้สำรวจ แต่ยังเป็นผู้ร่วมอยู่ในจักรวาลที่พร้อมจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติและปลอดภัยครับ ความร่วมมือระดับโลก การค้นพบสิ่งมีชีวิตต่างดาวไม่ใช่เรื่องของประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับมนุษยชาติทั้งหมด นี่คือเวลาที่เราต้องลืมความขัดแย้ง การแบ่งแยกและผลประโยชน์ส่วนตน แล้วหันมาร่วมมือกันในระดับโลก ทุกประเทศต้องร่วมมือกันเพื่อพัฒนายุทธศาสตร์ร่วม ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร การรักษาความปลอดภัย หรือการทำความเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ ต้องมีการตั้งองค์กรระหว่างประเทศที่เป็นกลางเพื่อดูแลประเด็นนี้โดยเฉพาะ เช่นเดียวกับที่เรามีสหประชาชาติ แต่นี่คือเวทีที่ใหญ่กว่านั้น ลองคิดดูนะครับ การที่เราแบ่งปันข้อมูล แบ่งปันทรัพยากร และช่วยกันตัดสินใจอย่างมีสติ อาจช่วยให้มนุษยชาติผ่านพ้นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์นี้ไปได้อย่างปลอดภัยและประสบความสำเร็จ นี่ไม่ใช่เรื่องของอำนาจหรือเขตแดนอีกต่อไป แต่มันคือเรื่องของอนาคตของโลกทั้งใบ และการพิสูจน์ว่าเราสามารถทำงานร่วมกันได้เมื่อเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเราเองครับ การเรียนรู้และพัฒนา การค้นพบสิ่งมีชีวิตต่างดาวไม่ใช่แค่เหตุการณ์สะเทือนโลก แต่ยังเป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้และพัฒนามนุษยชาติในทุกมิติ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาจมีความรู้หรือเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่าเรา อาจเป็นวิธีการเดินทางในอวกาศที่เราไม่เคยจินตนาการถึง หรือแม้แต่คำตอบเกี่ยวกับจักรวาลที่มนุษย์เฝ้าค้นหามานาน นอกจากนี้พวกเขาอาจมีปรัชญาแนวคิดหรือวิถีชีวิตที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ให้กับเรา ทำให้เรามองโลกและชีวิตในแบบที่แตกต่างออกไป การเรียนรู้จากพวกเขาอาจช่วยแก้ปัญหาที่เรายังเผชิญอยู่ไม่ว่าจะเป็นด้านสิ่งแวดล้อม พลังงานหรือสังคม ในขณะเดียวกันนี่ก็เป็นโอกาสที่เราจะแบ่งปันสิ่งที่เรามีไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรม ความคิดสร้างสรรค์ หรือความเข้าใจในความเป็นมนุษย์ เพราะการเรียนรู้ที่แท้จริงเกิดจากการแบ่งปันซึ่งกันและกัน จริยธรรมและความเคารพ เมื่อมนุษยชาติเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตต่างดาว หนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดที่เราต้องยึดมั่นคือจริยธรรมและความเคารพ เพราะพวกเขาไม่ใช่เพียงแค่ปรากฏการณ์หรือเป้าหมายทางวิทยาศาสตร์ แต่คือสิ่งมีชีวิตที่มีสิทธิ์ในความเป็นอยู่เช่นเดียวกับเรา เราต้องเริ่มต้นด้วยการปฏิบัติต่อพวกเขาด้วยความเคารพ ไม่ว่าจะเป็นการไม่บุกรุกอาณาเขตของพวกเขา หรือการไม่ใช้เทคโนโลยีเพื่อแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ได้รับอนุญาต จริยธรรมนี้ยังครอบคลุมถึงการปกป้องพวกเขาจากการถูกมองว่าเป็นทรัพย์สินหรือทรัพยากรที่สามารถนำมาใช้โดยปราศจากความรับผิดชอบ นอกจากนี้การสื่อสารหรือการกระทำใดๆของเราควรตั้งอยู่บนพื้นฐานความโปร่งใสและความจริงใจ เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้มีเจตนาร้าย การกระทำเหล่านี้ไม่ได้แค่สร้างความสัมพันธ์ที่ดีเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความเป็นมนุษย์ที่เราอยากแสดงออก เพราะท้ายที่สุดแล้วสิ่งมีชีวิตต่างดาวไม่ใช่เพียงสิ่งที่แตกต่างออกไป แต่คือเพื่อนร่วมจักรวาลที่เราอาจต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีจริยธรรม และด้วยความเคารพครับ สร้างวิสัยทัศน์ร่วมกัน การค้นพบสิ่งมีชีวิตต่างดาวอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ แต่สิ่งที่จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าได้อย่างแท้จริงคือการสร้างวิสัยทัศน์ร่วมกัน วิสัยทัศน์ที่ไม่ใช่แค่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แต่เป็นการมองไปถึงอนาคตที่เราจะสร้างสิ่งใหม่ๆร่วมกัน สิ่งมีชีวิตต่างดาวอาจมีแนวคิดหรือเป้าหมายที่แตกต่างจากเรา แต่ถ้าเราหาจุดร่วมกันได้ เช่น การสำรวจจักรวาล การอนุรักษ์ทรัพยากร หรือแม้กระทั่งการพัฒนาเทคโนโลยีที่จะช่วยให้ทุกชีวิตในจักรวาลมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มันอาจจะเปลี่ยนมุมมองของเราต่อจักรวาลไปตลอดกาล การสร้างวิสัยทัศน์ร่วมกันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเหมือนกันทุกอย่าง แต่หมายถึงการยอมรับความแตกต่างและหาความสมดุลระหว่างสองฝ่าย เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่เป็นประโยชน์ต่อกัน ในวันที่เราสามารถรวมพลังและเป้าหมายของมนุษย์กับสิ่งมีชีวิตต่างดาวเข้าด้วยกัน นั่นอาจเป็นวันที่จักรวาลไม่ได้แบ่งแยกด้วยระยะทางหรือความแตกต่างอีกต่อไป แต่เป็นวันที่เราเริ่มเดินทางร่วมกันในฐานะเพื่อนร่วมจักรวาลครับ ท้ายที่สุดสิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่การค้นพบพวกเขา แต่คือสิ่งที่เราจะเรียนรู้และสร้างร่วมกันในฐานะเพื่อนร่วมจักรวาล เพราะจักรวาลนี้กว้างใหญ่เกินกว่าที่เราจะอยู่เพียงลำพัง แล้วคุณล่ะคิดว่ามนุษยชาติพร้อมหรือยังที่จะก้าวสู่การเดินทางบทใหม่นี้ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า แล้วอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ